สวัสดีค่ะ ฉันชื่อหยาดนะคะ หลังจากที่บริษัทของฉันปิดตัวลง เนื่องจากพิษเศรษฐกิจจากโรคระบาด ฉันจึงกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด เนื่องจากว่าช่วงที่ฉันทำงานไม่ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ อะไรๆมันก็ต้องใช้เงินทั้งหมดใช่ไหมล่ะคะ ถ้าไม่มีเงินก็อยู่ยากค่ะ ไหนจะค่าห้องเช่า ค่ากินไปวันๆ ฉันก็ยังเป็นหนี้บัตรเครดิตอีกตั้งหลายใบ เพราะตอนนี้ฉันใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ เรียกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ฟุ่มเฟือยคนหนึ่งก็ว่าได้นะคะ เพื่อนใช้แบรนด์เนม ฉันก็ต้องใช้เหมือนเพื่อน โทรศัพท์รุ่นใหม่ รองเท้าแบรนด์เนม กระเป๋าแบรนด์เนม ฉันก็ต้องมี เรียกว่าไม่ให้น้อยหน้ากันเลยก็ว่าได้ เนื่องจากชีวิตพนักงานบริษัทของฉันย่อมมีการแข่งขัน เรื่องการแต่งตัวสวยๆ ฉันจะใช้บัตรเครดิตไปรูดซื้อของแบรนด์เนมที่ฉันต้องการ แต่เนื่องด้วยพิษเศรษฐกิจทำให้บริษัทปิดตัวลง และฉันก็ได้ค่าแรงล่วงหน้า3 เดือน ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนที่มากพอสมควร ฉันจึงมาหางานทำในกรุงเทพ เพื่อที่จะไม่ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนอกคอกนา ฉันพยายามหางานอยู่นานค่ะ แต่ก็ไม่เป็นผล แล้วเงินเดือนก้อนใหญ่ที่ได้มาก็เริ่มร่อยหรอลง เพราะฉันต้องจ่ายหนี้บัตรเครดิตอีกก้อนโต แล้วไหนจะต้องส่งให้แม่ที่บ้านนอกอีก และวันนี้ฉันก็ต้องออกไปจ่ายค่าหนี้บัตรเครดิต พอดูเงินในบัญชี มันก็เหลือไม่พอโอนให้กับแม่แล้ว ฉันจึงตัดสินใจโทรไปบอกแม่ ฮัลโหลแม่ ว่ายังไง โอนเงินให้แม่แล้วใช่ไหมลูก เสียงหวานๆของแม่ลอดออกมา อืม แม่ คือว่าหนูไม่มีตังค์โอนให้แม่แล้ว พอแม่ได้ยินแบบนี้ ก็อารมณ์เสียใส่ฉันทันที อะไรกัน ทำงานทุกเดือนทุกเดือนจะบอกไม่มีตังค์ได้ยังไง ฉันอธิบายให้แม่ฟัง แม่ แม่ฟังหนูก่อนสิ หนูไม่ได้ทำงานมา3 เดือนแล้วนะแม่ และหนูก็ต้องส่งเงินให้แม่ทุกเดือน ไหนจะหนี้บัตรเครดิตของหนูอีก ไหนจะค่าห้องพัก ค่ากิน แล้วแม่จะให้หนูทำยังไง หนูจะกลับไปอยู่บ้านนะแม่ แล้วค่อยหางานแถวบ้านทำเอาน่ะ ฉันพูดจบก็วางโทรศัพท์ทันที ไม่ฟังแม่พูดอีกเลย หลังจากวันนั้นฉันก็ย้ายกลับไปอยู่บ้าน โดยที่มีแม่บ่นอยู่ทุกวัน บ่นให้ฉันหางานทำ ไม่ให้อยู่บ้านเฉยๆ แต่ช่วงนี้ไม่ว่าที่ไหนก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไปหมด ฉันจึงยังหางานทำไม่ได้ วันนี้ฉันนอนอยู่ที่เปลใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน โอ้ยแม่คุณนาย วันๆไม่คิดจะหางานทำเลยได้ไง นอนเล่นแต่โทรศัพท์น่ะ หึ รู้ไหม ไหนจะค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่าน้ำค่าไฟอีก มันเปลือง รู้ไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เสียงแม่ของฉันบ่นแบบนี้ทุกวัน และที่ฉันน่ะไม่อยากกลับมาอยู่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้ฉันน่ะไม่มีทางไป หางานทำก็ยังไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ก็ต้องมาอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ เพราะฉันไม่มีเงิน อ้าว นี่ใบแจ้งหนี้ของแกน่ะ มาอีกแล้ว ไม่คิดจะหาเงินไปให้เขาบ้างหรือไง มานอนเฉยๆอ่ะ เขามีเงินใช้หนี้เขาหรอก โอ้ยแม่ แค่นี้หนูก็เครียดพอแล้วนะ แม่จะบ่นอะไรหนูนักหนาเนี่ย เวลาหนูทำงานได้ หนูก็ส่งให้แม่ตลอด ช่วงนี้หนูตกงาน ทำไมแม่ต้องบ่นหนูขนาดนี้ด้วยเนี่ย ฉันบอกกับแม่ไป ยิ่งทำให้แม่โมโหมากๆ เออ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่บ่นอีกแล้ว อยู่ได้ก็อยู่ แต่ฉันเนี่ยไม่มีเงินให้แกหรอกนะ พูดจบ แม่ก็ออกจากบ้านไปทันทีเลยค่ะ ปล่อยฉันนอนเซ็งๆ อยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงเหมือนเดิม ขณะที่ฉันนอนคิดอะไรเพลินๆ ฉันก็เห็นสาวๆสวยๆ เดินมาออกมาจากบ้านข้างๆค่ะ บ้านที่มีคุณปู่อยู่เพียงคนเดียว ฉันสังเกตเห็นผู้หญิงคนนั้น เวลาเดินออกมาจากบ้านคุณปู่มีท่าทีที่อารมณ์ดี แถมมีสาวๆเปลี่ยนกันมาไม่ซ้ำหน้าอีกด้วย ฉันแปลกใจมากๆเลยนะคะว่าพวกเขาเข้าไปที่บ้านคุณปู่กันทำไม ฉันเห็นแบบนี้อยู่หลายวันค่ะ แต่ฉันก็ไม่กล้าถามสาวๆพวกนั้น จนวันนี้เพื่อนของฉัน เพื่อนที่เราโตมาด้วยกัน อยู่บ้านหลังถัดไป แวะมาหาค่ะ ใช่ค่ะ เราคุยกัน ถามสารทุกข์สุขดิบกัน จนเพื่อนของฉันรู้ฉันตกงานแล้วก็เป็นหนี้บัตรเครดิตมากมาย เพื่อนของฉันมันก็เลยบอกฉันว่า ให้ฉันน่ะเข้าไปกู้คุณปู่ที่อยู่ข้างบ้านดู ฉันก็งงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าฉันน่ะอยู่บ้านหลังนี้มาเกือบ2 เดือน ฉันไม่รู้เลยว่าคุณปู่ข้างบ้านท่านปล่อยเงินกู้ และเพื่อนของฉันยังบอกด้วยนะคะว่าคุณปู่ข้างบ้านท่านเป็นคนปล่อยเงินกู้ค่ะ และเพื่อนของฉันยังบอกอีกด้วยว่าคุณปู่ข้างบ้านรวยมากๆ แถมยังเป็นเจ้าของตลาด เก็บค่าเช่าในตลาดอีกด้วย ฉันสงสัยนะคะ ฉันก็เลยถามไปว่าสาวๆที่มาหาคุณปู่ไม่ซ้ำหน้า เขามาทำอะไรกัน มากู้เงินหรือเปล่า เพื่อนของฉันมองซ้ายมองขวามองว่าปลอดคนแล้ว มันก็เล่าให้ฉันฟังว่าคุณปู่ชอบเรียกสาวๆมาใช้บริการเรื่องนั้น ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะเรียกเขาว่าคุณปู่ แต่เขายังแข็งแรงกว่าหนุ่มๆบางคนเสียด้วยซ้ำ เพื่อนของฉันเล่ารายละเอียดอย่างละเอียดมากๆเลยนะคะ คุณปู่เจ้าของตลาดที่ปล่อยเงินกู้ เขาแข็งแรง แข็งแรงมากๆในเรื่องนั้น เพื่อนของฉันเล่าให้ฟังอย่างละเอียด จนฉันเอง ยังสงสัยว่าเพื่อนของฉันรู้ได้ยังไง แถมรู้ละเอียดยิบเสียด้วยซ้ำ ในที่สุดเพื่อนของฉันมันก็ยอมรับค่ะ ว่ามันเองก็เคยถูกคุณปู่เรียกใช้บริการอยู่เหมือนกัน และเพื่อนของฉันยังบอกอีกด้วยว่า ถ้าคุณปู่ถูกใจใคร คุณปู่จะให้ค่าตอบแทนอย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ พอฉันได้ยินเพื่อนพูดแบบนี้ ฉันก็สนใจขึ้นมาทันที เพราะสมัยที่ฉันอยู่กรุงเทพ ฉันก็ไม่ใช่สาวบริสุทธิ์เหมือนผ้าพับไว้อะไรอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตัวจะช่วยให้ฉันมีเงินขึ้นมาใช้หนี้ ฉันก็ยอมค่ะ พอฟังเพื่อนพูดแบบนี้ คุณปู่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งของฉัน หลังจากวันนั้นไม่นาน ฉันก็เข้าไปหาคุณปู่ แล้วก็เล่าให้คุณปู่ฟังว่าตอนนี้ฉันตกงาน และเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่หลายใบ ดูเหมือนว่าคุณปู่จะเข้าใจอะไรง่ายๆ คุณปู่ถามฉันคำเดียวว่า ต้องการเงินเท่าไหร่ พอฉันบอกไป คุณปู่ก็มีข้อเสนอให้กับฉัน คุณปู่บอกฉันว่า ถ้าฉันทำให้คุณปู่พอใจได้ คุณปู่จะทยอยปลดหนี้บัตรเครดิตให้กับฉัน และเรื่องที่คุณปู่จะให้ฉันทำนั้น มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของฉันเลยแม้แต่น้อย ฉันมั่นใจเลยล่ะค่ะว่าลีลาของฉันมันจะเด็ดไม่แพ้สาวๆที่คุณปู่เคยเรียกมาใช้บริการแน่นอน ในทุกครั้งที่ฉันเข้าไปหาคุณปู่ ฉันจะมีเงินติดตัวออกมาไว้สำหรับจ่ายค่าหนี้บัตรเครดิต และมีเงินให้แม่ใช้ได้อีกด้วย หลังจากที่ฉันได้เข้าไปรับใช้คุณปู่อยู่หลายครั้ง ฉันก็จะมีเงินเก็บติดตัวอยู่บ้าง และหนี้บัตรเครดิตของฉันก็ลดน้อยลง พอได้เงินจากคุณปู่มาจ่าย ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณปู่จะถูกใจในตัวฉันเอามากๆ เขาเรียกใช้บริการฉัน ตั้งแต่มีฉันเข้าไปหานะคะ เขาก็ไม่เคยเรียกผู้หญิงอื่นอีกเลย ตอนนี้ฉันถือว่าฉันอยู่ในช่วงกอบโกย ฉันพยายามคุยกับคุณปู่ให้มากที่สุด ฉันคิดว่าถ้าวันไหนคุณปู่เบื่อฉันแล้ว ฉันก็คงจะไปเริ่มชีวิตใหม่หางานทำใหม่ที่กรุงเทพอีกครั้ง แต่ตอนนี้ฉันยังเข้าไปรับใช้คุณปู่ อนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้หรอกนะคะ แต่ตอนนี้ฉันคิดอยู่อย่างเดียวว่า ฉันจะพยายามกอบโกยจากคุณปู่ให้ได้มากที่สุดค่ะ <laughs>